ตุจ้าก่อน ตุจ้าสาธุ อ๋อใส่เลยค่ะ ใส่เลย ดูข้างบน รูข้างบน อ้าว นี่ใส่ตรงนี้ลูก นี่ค่ะ รูตรงเนี้ย พับเลย พับใส่เลย เห็นไหม อ่า เห็นแล้วใส่เลย โอ้ไม่นั่ง ไม่นั่ง น้องห้ามนั่งนะคะ ใช่ค่ะ ใส่เลย เสียบเลย อ่า นี่ไง นี่ไง อ่ะ แม่พับให้แล้ว เช้าวันที่ ห้า เมษายนนะคะ เรามาแต่เช้าเลย เราจะมา อ่า ที่วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีก่อนเดินทางกลับบ้านนะคะ ตอนนี้เราต้องรอเวลาเปิดนะคะ เนื่องจากเขามีช่วงเวลาในการปิดเปิดนะคะ ก็คือช่วงเช้าก็จะเป็น เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า แล้วก็จะพักให้พระให้แม่ชีเขาได้ทำ อ่า บำเพ็ญนะคะ จากนั้นก็จะเปิดอีกทีรอบบ่าย สองโมงถึง สี่โมงเย็นนะคะ อ่า ว่าไงคนสวย ไปไหนคะ ค่ะคุณพ่อ โอ้ <laughs> อ้าว ยาวเลย โอเค ไป เปิดแล้ว ว้าว เราจะเข้าไปภายในแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาแล้ว เราจะเดินเข้าไปสู่ในวิหารแก้วกันแล้วนะคะ ใช่ ยายอยากมามาก เป็น เป็นบริเวณภายนอกก่อนที่เราจะเข้าซุ้มพระวิหารแก้วอย่างด้านในนะคะ นี่ค่ะ กว้างขวางสวยงามมาก นะคะ พากันไปชมด้านในกันค่ะ นี่ ยาย เราต้องเอารองเท้า เก็บรองเท้าก่อนนะคะ ไหนนะ ห้ามไม่ใช่ที่วิ่งนะคะ อ่านดูก่อนนะ เขาบอกว่าห้ามวิ่งเล่น นอนเล่นในวิหาร ห้ามส่งเสียงดังด้วยนะคะ ไม่วิ่งนะคะ ว้าว นี่เราเข้าสู่ในวิหารแก้วแล้วนะคะ สวยไหมคะ อ่า ถูกใจคุณยายไหม นี่ ยายน้องรอทำบุญ นะคะ วิหารแก้วนะคะ อ้าว โอ้เด็กๆตื่นใจ ตื่นตาตื่นใจ เอาโถนกว้างขวางมากเลยนะคะ สวยงาม อ้าว คุณยายทำบุญก่อนนะคะ อ่า คุณย่า คุณยาย ทำตามจิตศรัทธาเลยนะคะ เอาเลยยาย อ่า โอเค ทูจ้าสาธุด้วยค่ะ สาธุ อ้าว คนละอันคนละสีเลยค่ะ
นะคะสวัสดีนะคะ ทูบเทียนแพกับหลวงพ่อ
แล้วก็สีคนละอันด้วยกันเอาเลยค่ะ ยกไปเลยค่ะลูก อาสีเงินคนละอันได้ค่ะ พานเงินกับพานทอง ไป นี่ แล้วไปกราบนะคะ นี่ตั้งตรงพรมแดงตรงนี้เลยค่ะ ข้างหน้าเลยข้างๆคุณยายเลยค่ะลูก อ้าว วางก่อนนะคะ อ้าว กราบก่อน ไหว้พระก่อนค่ะลูก ยกดีๆค่ะพี่กันยกดีๆ เก่งมาก รักใส่บาตรลูก ทุจ้าด้วยลูกสาธุด้วยลูกสาธุ อ่ามาด้วยกัน ทุจ้าก่อนทุจ้าสาธุอ๋อใส่เลยค่ะใส่เลย ดูข้างบนดูข้างบน อ้าว นี่ใส่ตรงนี้ลูก นี่ค่ะรูตรงเนี้ยพับเลยพับใส่เลยเห็นไหมอ่าเห็นแล้วใส่เลย โอ้ไม่นั่งไม่นั่งน้องห้ามนั่งนะคะ ใช่ค่ะใส่เลยเสียบเลย อ่านี่ไงนี่ไงแม่พับให้แล้วอ้าวใส่ได้เลยค่ะ อ๋อพับอย่างนี้อีกอ้าวเสียบเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ อ้าวสาธุด้วยค่ะสาธุตุจ้าไหว้ด้วยค่ะ เก่งมากเลย
ได้ยกด้านนี้เลยค่ะ ยกทั้งหมดเลยเหรอคะ ยกพระอะไรคะ นะคะ แล้วหันหน้า เข้าด้านหน้าบนกระจกอธิษฐานขอพรและถวายพระด้านนี้ค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ
อ้าวมามาเร็ว มามาถวายพระกับยายเร็ว อ่า
มาเลยโยม อาสาธุจ้าขอให้รวยๆนะโยมนะ
สาธุอ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อ้าวจ้า
สาธุขอให้รวยๆนะโยมนะสุขภาพแข็งแรงนะโยม สาธุจ้าขอให้รวยๆนะโยมสุขภาพแข็งแรงจ้าสาธุจ้า
สาธุด้วย สาธุด้วยค่ะ อ้าว หยอดเลยลูก แล้วก็ไหว้ด้วยค่ะ สาธุ พี่กัน